พาคุณนายเที่ยวนะครับ พาคุณนายเที่ยววันนี้มาพามาเที่ยวที่ วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับ อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ ตัวพระธาตุนารายณ์เจงเวงนี่ เป็นศิลปะขอมนะครับ แบบปาปวน อรุณสวัสดิ์ครับคุณนาย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
คุณนายครับวันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนครับ
วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวง
อยู่ที่ไหนครับ
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ โอเค ส่วนตำนานการสร้างตัวปราสาท นารายณ์เจงเวงนะครับ เขาเชื่อว่า ในช่วงที่พระพุทธเจ้า เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะครับ พระมหากัสสปะได้นำพระอุรังคธาตุนะครับมา ไปที่ภูกำพร้านะครับ จะประดิษฐานไว้ที่พระธาตุพนมนะครับ แต่ว่า เมื่อ พระสุวรรณพิงคาซึ่งเป็นเจ้าเมืองของ หนองหานหลวงนะครับ ได้ทราบ ก็อยากจะแบ่งส่วนของตัว ตัว พระอุรังคธาตุนะครับก็เลยมีการสร้าง พระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับ สร้างคู่กับพระธาตุภูเพกนะครับแต่ว่า โดยมีการแข่งกันระหว่าง ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ พระนารายณ์เจงเวงเนี่ยเป็นเป็นชื่อนารายณ์เจงเวงเป็นชื่อพระมเหสีของพระสุวรรณพิงคานะครับ เป็นผู้หญิงสร้างส่วนภูเพกจะเป็นผู้ชายสร้าง นะครับ ก็แข่งกันนะครับ เมื่อใดที่ดาวศุกร์หรือว่าดาวเพกนะครับ ขึ้นเมื่อไหร่ก็ให้หยุดสร้างทางฝ่ายหญิงก็ ใช้อุบายนะครับในการ เอาโคมไฟลอยไปใน ต้นไม้สูงนะครับฝั่งผู้ชายก็คิดว่า สว่างละก็หยุดสร้างนะครับฝ่ายผู้หญิงก็ชนะไปสร้างเสร็จนะครับ พอพระมหากัสสปะมา พบนะครับ พระเจ้าสุวรรณพิงคาเนี่ยขอพระอุรังคธาตุแต่ว่าเนื่องจาก พระพุทธเจ้าเนี่ยมี ดำริไว้ว่าให้ไปสร้างที่ภูกำพร้าก็เลยไม่ได้เอามาไว้นะครับ ก็เลยได้เป็น ให้พระอรหันต์ไปเอาพระอังคารธาตุที่เหลือนะครับ จากประเทศอินเดียมาใส่แทนนะครับ ในตัวขององค์พระธาตุนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นศิลาแลงฐานศิลาแลงยกสูงนะครับ ด้านบน จะเป็นตัวของปราสาทนะครับ หรือวิมาน มีบนหนบนะครับ ยื่นออกมาทางด้านหน้านะครับ หันหน้าออกไปทางทิศตะวันออกนะครับ ตัวประตูนะครับทางทิศ เหนือนะครับ ตัววิมานเนี่ยจะสร้างด้วยอิฐทรายนะครับ ด้านล่างนี่จะน่าจะเป็นท่อสมประสูตินะครับ มีเป็นรูปเต่า นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตัวทับหลังนะครับ จะเป็นรูป พระกฤษณะนะครับ ยืนอยู่บนเกียรติมุขนะครับ แล้วก็กำลังสู้กับ อสูรตนหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นสิงห์นะครับ ตัวศิลปะเป็นแบบปาปวน เพราะว่า มีเทพอยู่บนเกียรติมุขนะครับ แล้วก็มี ท่อนมาลัยอยู่ด้านข้างนะครับ โดยที่ ไม่มีตัวของอุบะนะครับ แบ่ง ส่วนตรงหน้าบันนะครับ จะเป็นรูปของ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ หรือจะเรียกให้ถูกต้องก็จะเรียกเป็น พระวิษณุอนันตสายินปัทมนาภะนะครับ ก็คือ พระวิษณุนอนอยู่บนพระอนันตนาคราชนะครับ แล้วก็ มี ดอกบัวออกมาที่สะดือหรือนาภีนะครับ แล้วก็ตรงข้างบนของดอกบัวก็จะเป็นพระพรหมนะครับ ด้านขวานะครับนะ จะมี พระมเหสีของของ พระนารายณ์นะครับ ทรงบีบนวดขาอยู่ บางตำราก็บอกเป็นนางภูมิเทวี บางตำราก็บอกว่าเป็นพระนางรัศมีนะครับ ศิลปะนี้จะคล้ายๆกับทาง ตัวของปราสาทพนมรุ้งนะครับ แต่ว่าเป็นช่างที่น่าจะเป็นช่างพื้นบ้านมากกว่านะครับ เพราะ ทรงของแขนขาเนี่ย จะค่อนข้าง รีบเล็กนะครับ จะไม่เหมือนของปราสาทพนมรุ้ง อันนี้สำหรับ ทางด้านทิศเหนือนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูทางทิศตะวันออกนะครับ ที่เชื่อว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างลัทธิไสยวนิกายของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็เพราะว่าประตูทางออกอยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เป็นประตูจริงนะ ตัวทับหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับ ยืนอยู่บนเกียรติมุขนะครับ หรือหน้าการนะครับ ทับหลังเป็นลักษณะของตัวปลาปวนแท้จริงนะครับ มีตัวท่อนมาลัยออกมาทางด้านข้างไม่มีอุบะแบ่งนะครับ ท่อนมาลัยเป็นลักษณะโค้งกลมนะครับนะ แล้วก็ม้วนขึ้นนะครับ ส่งตัวหน้าบันนะครับ จะเป็นตัวของพระศิวะนาฏราชนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นตัวของนางกาลายการนะครับ ซึ่งจะเป็นคนที่นมยาหน้าตาน่าเกลียดนะครับ เหมือนเหมือนยักษ์เนาะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยแต่ก่อนสวย แต่ว่าเพื่อนบูชาพระศิวะ และไม่ต้องการสามีนะครับ ต้องการเป็นม่ายก็เลยทรงให้พระศิวะทำให้หน้าตาน่าเกลียดที่สุดนะครับ คนที่สองนะครับที่นั่งอยู่ด้านด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือพระมเหสีของพระศิวะนะครับนะครับ เป็นพระนางปาราวตีนะครับ ส่วนสามคนนะครับนะที่ที่อยู่ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นพระวิษณุนะครับ หรือพระนารายณ์เนาะ แล้วก็เป็นพระพรหมนะครับ องค์สุดท้ายที่มีศีรษะเป็นช้างก็คือพระพิฆเนศนะครับมองมาทางด้านทิศใต้นะครับ หินทรายนี่มีทั้งสีขาวแล้วก็สีชมพูนะครับ ทับหลังทางด้านทิศใต้นะครับ จะเป็นทับหลังเล่าเรื่องนะครับ ทับหลังเล่าเรื่อง มีคนนะครับ น่าจะเป็นทหารนะครับ แล้วก็มีช้าง มีคนทรงช้างนะครับอยู่เนาะ แบ่งเป็นสองชั้นนะครับ ด้านนี้จะเป็นประตูหลอกนะครับ มีประตูจริงด้านเดียวคือด้านทิศตะวันออก ส่วนประตูทางทิศตะวันตกนะครับ
ส่วนทับหลังทางด้านทิศตะวันตกนะครับ จะเป็นทับหลังเล่าเรื่องในเรื่องมหาภารตะนะครับ จะเป็นรูปของพระกฤษณะซึ่งเป็นอวตารของพระนารายณ์นะครับ ปราบกาลิยะนาคราชนะครับ ซึ่งเป็นพญานาคซึ่งมีความดุร้ายไม่ได้อีก